กันน็อคเมน เอา เอา บอกมา รีบบอกมา ข้าพ่อหมอปู่ฤาษีขาว ผู้เป็นเทพเทวดาลงมาจุติในร่างมนุษย์ ข้ามาเพื่อช่วยเหลือมนุษย์อย่างพวกเจ้า เล่ามาเลย พูดมาเลย ข้าจะช่วยพวกเจ้าเอง
พ่อหมอ พ่อหมอ ท่านพ่อหมอปู่ฤาษีขาว ผู้เป็นเทพเทวดาจุติมาร่างมนุษย์ พอดีแม่ดิฉันนั้นเป็นป่วยโรคอะไรก็ไม่รู้ค่ะ รักษาก็ไม่หาย จะหมอปัจจุบันหรือหมอโบราณก็รักษาไม่หายเลยค่ะ ทำยังไงดีคะ
อ๋อ แม่ของเอ็งนั้นเป็นโรคเวรกรรม รักษาก็ไม่หายหรอก แต่ว่าพ่อหมอปู่ฤาษีขาวผู้เป็นเทพเทวดาลงมาจุติในร่างมนุษย์นั้น มีวิธีรักษา
จ้ะ จ้ะ จริงเหรอคะพ่อหมอ โอ้ย พ่อหมอนี่เก่งจังเลย สาธุ
เฮ้ย เอ็งเป็นไผ มากล้าลบหลู่พ่อหมอปู่ฤาษีขาวผู้เป็นเทพเทวดาลงมาจุติในร่างมนุษย์แบบนี้ได้ยังไง ทำตัวกิริยาต่ำช้าเช่นนี้ เจ้าคงจะเป็นพวกนักข่าวโง่ๆ สินะ อ๋อ ถ้าเจ้ายังยืนค้ำหัวข้าแบบนี้ ข้าคงจะต้องลงโทษเจ้า เพื่อไม่ให้เจ้ามาทำกิริยาต่ำช้าเช่นนี้กับพ่อหมอปู่ฤาษีขาว ผู้เป็นเทพเทวดาลงมาจุติในร่างมนุษย์ เชี่ย ทำได้ไงวะ นี่มันต้องเป็นมายากล อ๋อ มายากล มายากล ของแค่นี้หลอกข้าไม่ได้หรอก ไอ้เจ้านักมายากล คิดว่าข้าจะหลงกลเชื่อกลโง่ๆ ของเจ้าสินะ แต่เจ้าไอ้ของพรรค์นั้นน่ะ ข้าเองก็ทำได้เหมือนกัน คิดจะมาท้าทายอำนาจพ่อหมอปู่ฤาษี
ข่าวด่วน ข่าวด่วน พ่อหมอปู่ฤาษีขาวผู้เป็นเทพเทวดาลงมาจุติจากฟากฟ้า บลาบลาบลา เสียชีวิตตายห่าหมดเลย นั่นคือคลิปวิดีโอ ไปดูซะ ไอ้พวกเหี้ย
Trying to find right through that. Taking you just like the way I want you.